ธรรมะสวัสดีครับทุกคน ขอบคุณที่มาร่วมฟังพอดแคสต์ในวันนี้ หัวข้อที่เราจะพูดถึงเป็นคำสอนของอาจารย์จี้กงที่ฟังดูเรียบง่าย แต่กลับสะท้อนความจริงของชีวิตอย่างลึกซึ้ง ท่านเคยกล่าวไว้ว่า อย่าเอาเปรียบผู้อื่นแม้เรื่องเล็กน้อย เพราะสิ่งเล็กน้อยที่เรามองข้าม อาจกลายเป็นรากฐานของความทุกข์ใหญ่หลวง ทั้งกับตัวเราเองและกับสังคมรอบข้าง คำว่าเอาเปรียบในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องใหญ่โต อย่างการโกงเงินหรือหลอกลวงเสมอไป แต่หมายถึงการใช้โอกาส ใช้ช่องว่างเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน เพื่อดึงประโยชน์เข้าหาตัวเอง โดยที่อีกฝ่ายเสียไป เช่น ต่อคิวแต่แอบแซงเพราะคิดว่าแค่ครั้งเดียว ใช้ของส่วนกลางแต่ไม่ดูแลเพราะคิดว่าไม่ใช่ของเรา ยืมของเล็กๆ แล้วไม่คืน คิดว่าเขาคงไม่ว่าอะไร การเอาเปรียบเหล่านี้ถึงจะเล็ก แต่คือการปลูกเมล็ดแห่งความเห็นแก่ตัว ลงในใจเรา และเมื่อเวลาผ่านไป มันจะเติบโตเป็นความทุกข์ใหญ่หลวง เรื่องเล็กๆ คือการสะท้อนจิตใจที่แท้จริง คนเราจะเห็นตัวตนแท้จริง ไม่ใช่เวลาทำเรื่องใหญ่ แต่คือเวลาจัดการเรื่องเล็กๆ เรื่องเล็กกลายเป็นนิสัย ถ้าเอาเปรียบเล็กน้อยได้วันนี้ วันหน้าเราจะเผลอทำมากขึ้น จนกลายเป็นความเคยชิน เรื่องเล็กสร้างความไม่ไว้วางใจ คนรอบตัวจะมองเห็น แม้เราแกล้งทำเป็นไม่รู้ พอสะสมไป ความน่าเชื่อถือก็หายไป ที่ทำงาน เพื่อนร่วมงานบางคนชอบโยนงานเล็กๆ ให้คนอื่นทำแทน เพราะคิดว่าไม่เป็นไรหรอก เรื่องเล็กๆ แต่ความจริงมันสร้างความรู้สึกไม่ยุติธรรม และบั่นทอนใจทีมงาน ในครอบครัว ลูกบางคนเอาเปรียบพ่อแม่ด้วยการเรียกร้องสิ่งของ ทั้งที่รู้ว่าพ่อแม่ลำบาก แต่ยังบอกว่า นิดเดียวเอง สิ่งนี้อาจดูเล็กแต่คือการทำร้ายใจ โดยไม่รู้ตัว ในสังคมคนทิ้งขยะไม่เป็นที่ คิดว่าถุงเดียวเอง แต่เมื่อทุกคนคิดแบบนี้ เมืองทั้งเมืองก็เต็มไปด้วยขยะ เรื่องเล็กๆ นี่เองที่สะท้อนว่าเรารับผิดชอบต่อกันและกันแค่ไหน ในพุทธศาสนามีคำว่าอปจายนะ แปลว่าการไม่เอาเปรียบไม่เบียดเบียนผู้อื่น เป็นการให้เกียรติผู้อื่นด้วยความเมตตา จี้กงจึงเตือนว่าการเอาเปรียบแม้เล็กน้อย ก็เป็นการเบียดเบียนใจตัวเอง เพราะมันทำให้เราชินกับการเห็นแก่ตัว และปิดกั้นการเติบโตทางจิตวิญญาณ พระพุทธองค์ก็เคยตรัสว่า บาปแม้เล็กน้อยก็อย่าทำ เพราะทุกอย่างเริ่มจากเล็กแล้วจึงขยายใหญ่ แล้วเราจะใช้คำสอนนี้ในชีวิตอย่างไร ซื่อสัตย์กับเรื่องเล็กน้อย ยืมของก็คืน ใช้ของส่วนกลางก็รักษา คิดถึงใจคนอื่น ถ้าเราไม่ชอบให้ใครทำกับเรา ก็อย่าทำกับเขา ฝึกการให้มากกว่าการเอา แทนที่จะคิดเอาเปรียบ ลองคิดว่าจะเติมอะไรให้กับคนรอบตัวได้บ้าง ตรวจสอบใจเสมอ เวลาจะทำอะไรให้ถามตัวเองว่า สิ่งนี้แฟร์กับคนอื่นไหม มีเรื่องเล่าของชายคนหนึ่งที่ทำงานเล็กๆ ซื่อสัตย์มาโดยตลอดชีวิต แม้จะมีโอกาสเอาเปรียบเพื่อนร่วมงานได้ แต่เขาไม่เคยทำ วันหนึ่งบริษัทเจอวิกฤต เขากลับเป็นคนแรกที่เพื่อนๆ และเจ้านายไว้วางใจให้ดูแลงานใหญ่ นี่คือตัวอย่างว่าการไม่เอาเปรียบแม้เล็กน้อย สร้างผลใหญ่ในอนาคตได้ คำสอนของอาจารย์จี้กงที่ว่า อย่าเอาเปรียบผู้อื่นแม้เล็กน้อย ไม่ใช่แค่เตือนให้เราไม่ทำผิด แต่คือการชี้ทางให้เราใช้ชีวิตอย่างมีเมตตา ซื่อสัตย์ และน่าไว้วางใจ เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ไม่เอาเปรียบใครเลย จะเป็นคนที่มีเพื่อน มีครอบครัว และมีสังคมอยู่ข้างๆ เสมอ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบในวันนี้ครับ อย่าลืมว่าความดีเริ่มจากสิ่งเล็กๆ การไม่เอาเปรียบใคร แม้เพียงเล็กน้อย คือการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับชีวิต และส่งต่อความดีให้กับโลกใบนี้ แล้วเจอกันในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ